ลำเรื่องได้บ่
สิลำเลียงจังไหน เวลาข้าแตกเต้านี่
เอา
เมียเจ้ากับท่านได้ออกจุ
อย่าวางสัน
เนี่ย
คันสมมุติว่าได้ลำในมื้อนี้อ้ายสิเป็นพระเอกเด้นี่
โอ้ย
เด็กน้อยเพื่อนว่าอยากรุ่นไหมไม่ได้คนเสียงดีๆเขาล้ำเป็นเพลงเจ้าของเท่าแล้วล้ำเป็นพ่อบุญ
เท่าว่าเท่าธรรมดาออกมาลองเพลงเสียงแหบก็เปรียบเทียบ
เอา
มันจะมาล่ำเป็นพระเอกทุกที่
เอาแหบกับห้องให้พี่น้องฟังแหบๆนี่ตัวเนาะ
ที่น้องเขาอุตส่าห์อดทนฟังเนาะ
ใส่ผู้ใดสิเสียงดี
นี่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 สูงจะลูดตูดปอดยอดคุณพ้นนี่
โอ้หมายความว่าสิมาเป็นพระเอกใหม่มาเป็นดาวรุ่ง
ถูกต้อง
เสียงดีแต่ว่ารูปร่างหน้าตาท่าทางนี่คือแล้ว
เสียงก็ดี
ต้องฟังเสียงก่อน
แนะนำตัว
นะบักลาแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับ ผมแคมสอนไม่ใช่มาล่ำใจเกินร้อยครับ มาจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ตบมือให้พระเอกหน่อยแน่
อาชุมแพ
เอาเป็นใดก่อนแจ็คกี้คือออกหน้าออกตาแท้
อ้าวธรรมดาละกะเสียอายุจักปีละละ
อายุ 26 ปีครับ
สี่เป็นไป
เนี่ย
สี่นะ สี่อยู่นะหมอลำเป็นบ่นอนน้ำดินกินกับหญ้ามันลำบากลำบน
แมน
สอนเขา
บักลาสิมาเป็นพระเอกโดยเฉพาะเมืองอุดรธานีของเฮานี่เพิ่นมักมวนเด้
เออ
ออกมานี่นาจืดจลอบ่ได้ต้องหาวต้องยิ้มแย้มแจ่มใส
เออ
ยิ้มใส่พี่น้องนั่นนี่อีแม่มัตตะกุมเพราะว่านั่นยิ้มใส่เล่าเล่าแลกเงินมากะตาหนึ่งบุดา
ยิ้มมึงยิ้มเป็นบ่ได้กูถามแน่มึงอย่าเฮ็ดหน้าบูดคือจังบ่อยสิได้ใจผิดกันกับเมียหลาย
เอา
สร้างว่า
ย่ามผิดกันเป็นยังไงแก
ห้ามผิดกันผู้ผัวหนาใครขึ้นลูก
ผู้เมียได้บ่นี่
ตาสวดออก
โอ้ย
โอ้ย หาเมาไหลเถาะบ่ผิดกันในเที่ยดอกกันบ่แม่นวันศีลน่ะ
ความรักมันรุนแรงวันศีล
เอาบักละห้องเพลงพระพี่น้องอุดรธานีเฮาได้ฟ้อนฟังเสียงเบิงจากหน่อยน้องแคมสอนวิชัยจากจังหวัดขอนแก่นมาอยู่ไม่เป็นปีแรกฝากพี่น้องอุดรธานีครับ
เออ ยิ้มยิ้มผู้ใดใส่ท้องยังไงมึงยิ้มใส่เลย
ยิ้มใส่บ้านอีบีแน่น่ะ
ยิ้มหวานหวานๆกล้วยๆเออ